ค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่วัดป่าโนนสวรรค์ค่ะ วัดป่าโนนสวรรค์เป็นวัดเดียวในคุ้มโนนสวรรค์ค่ะ คุ้มโนนสวรรค์คำว่าคุ้มก็คงจะเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะค่ะ อันนี้เป็นวัดป่านะ ซึ่งเฟิร์นมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เฟิร์นเนี่ยรับเป็น ผู้เหมือนกับขับรถมาส่งพระธุดงค์ค่ะ ที่ไปธุดงค์ที่ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนะคะ ก็เดี๋ยว เราเข้าไปชมในวัดดีกว่าค่ะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นเดือนธันวาคมค่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดค่ะว่าในวัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ได้เห็นบรรยากาศในวัดนะคะว่า วัดนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากศาลาค่ะ ศาลาเห็นไหมคะศาลาใหญ่มากนะคะศาลาจะใหญ่แบบใหญ่มาก เพราะว่าเอาไว้รองรับคนในหมู่บ้านนะคะ แต่ ศาลาเนี่ยยังไม่มีพื้นเลยค่ะนะคะ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องค่ะนะคะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะอาจจะได้ยินเสียงลมนะคะค่ะ ก็ เห็นว่านะคะ พระท่านเนี่ย สร้างศาลาเองนะคะทำงานก่อสร้างเองค่ะค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรากำลังหล่อพระนะคะกำลังจะหล่อพระในเดือนกุมภานี้ค่ะ นะก็เดี๋ยวเราไปพบเจ้าอาวาสค่ะ เป็นเจ้าอาวาสที่ ดูแลวัดป่าโนนสวรรค์แห่งนี้นะคะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น พระ3 องค์ค่ะ เป็นพระประธาน3 องค์นะคะ เป็นพระประธานในศาลาค่ะ แล้วก็จะมี หลวงพ่อดำค่ะนะคะ ซึ่งรูปแบบมาจากอินเดียค่ะค่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปพบท่านเจ้าอาวาสนะคะค่ะ ทางนี้เลยค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
นะก็เจริญพรนะ
เราก็จะเรียกสั้นๆว่าหลวงพี่โมนะคะ
เอาง่ายๆ
ค่ะค่ะ ก็หลวงพี่โมเป็นเจ้าอาวาสของวัดป่าโนนสวรรค์ค่ะหลวงพี่คะหนูอยากทราบว่าศาลาเนี้ย พระท่านสร้างกันเองใช่ไหมคะหนูเคยเห็นในรูป
ก็เริ่มต้นก็มีพระนี่แหละพระเรานี่แหละนำพากันสร้างแล้วก็นำพาศรัทธาญาติโยมชาวบ้าน มาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็เริ่มมีศรัทธาญาติโยมนำสิ่งของวัสดุที่เป็นหินปูนทราย แล้วก็เป็นเหล็กต่างๆร่วมกันทำบุญมาแล้วก็ เราจะใช้ทีมงานพระของเรานี่แหละที่มาอยู่จำพรรษาแล้วก็ชาวบ้านที่ว่างเว้นจาก การงานของตนเองหรือว่าจากการทำไร่ไถนาเสร็จจากงานไร่งานนาแล้วก็มาช่วยกันในช่วงตอนเย็น
อืม
แล้วก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีชาวบ้าน มาช่วยกัน
อืม อืมก็เหมือนกับว่าเป็นวัดที่เป็นศาลารวมใจทั้งชาวบ้านนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วเห็นว่าทางวัดเนี่ยยังไม่ได้ปูกระเบื้องเลยค่ะหลวงพี่
ก็นี่เราจะเป็นงานต่อไป เพราะตอนนี้ก็กำลัง
อืม
วางแผนอยู่ว่าจะ จัดการเรื่องปูพื้น แล้วก็ทำผนัง
อ๋อ อืม
แล้วก็ยังจะมีงานที่ว่าเราจะต้องหล่อพระประธานตรงนี้หนึ่งองค์
อ๋อหล่อพระประธานหนึ่งองค์
อยู่ตรงกลางตรงนี้หนึ่งองค์แล้วก็จะปิดกำแพงตัวนี้แล้วก็จะ ทำเป็นอันนั้นแล้วส่วนพื้นที่ด้านใน ที่เราทำเป็นโล่งๆไม่มีเสาตรงกลาง
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะ เป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรมสามารถทำกิจกรรมหลายๆอย่าง อยู่ในศาลาหลังนี้
อืม อ๋อค่ะ
รวมเป็นที่เดียวกัน
ค่ะอ๋อแล้ว
เพื่อใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
อืมแล้วพื้นที่ที่เป็นที่เราจะปูพื้นเนี่ยค่ะเราต้องใช้กระเบื้องประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อถ้านับดูคำนวณดูตามตารางเมตรแล้วก็รวมๆอยู่ประมาณ 1,200 ตารางเมตร
1,200 ตารางเมตรใช่ไหมคะค่ะแล้ว แล้วคือใน1,200ตารางเมตรเนี่ยแผ่นหนึ่งอะค่ะเราจะใช้กระเบื้องกี่เมตรกี่เซนคะ
มันจะเป็นกระเบื้อง ขนาด60 คูณ 60 เซนติเมตร
อืม60คูณ 60
ที่ไปเช็คดูราคาแล้วก็จะตกอยู่กล่องหนึ่งก็ประมาณ400 บาท
อืมกล่องหนึ่งประมาณ400ก็ตกแผ่น
กล่องหนึ่งก็จะมี4แผ่น
อ๋อกล่องหนึ่งมี4แผ่นก็ตกแผ่นละ100บาท
ประมาณนี้จ้ะ
อืมก็ เราอย่างนี้เราก็ร่วมศรัทธาญาติโยมช่วยกันปูพื้นนะคะแล้วหนูอยากทราบว่าอานิสงส์ของการปูพื้นนะคะของการปูพื้นศาลาวัดศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะอานิสงส์เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเรื่องของอานิสงส์มันก็มีแนวทางถ้าเอาแบบง่ายๆ มองแบบง่ายๆตามที่เราพิจารณาตามที่เรามองเห็น คำว่าพื้นมันก็ย่อมมาจากคำว่าพื้นฐาน
อ
พื้นฐานืทุกอย่างที่จะสามารถรองรับทุกอย่างในการที่เราจะสร้างกุศลทั้งการทำดำเนินธุรกิจการงานของเราการสร้างบ้านสร้างเรือนก็ต้องอาศัยพื้นเป็นหลัก
ม อืม
อานิสงส์ก็จะเป็นก็คือมีที่รองรับ
อืม
สามารถที่จะรองรับทุกอย่างสามารถที่จะหนุนทุกอย่างสามารถที่จะนำสิ่งของต่างๆมาตั้งมาวางไว้และสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อื
ผู้มาร่วมกันทำบุญหรือว่ามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ย่อม
ม
มีผลมาก
อืม
มีผลอันไพศาลเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วก็เห็นว่าที่นี่เนี่ยมีพระกี่รูปคะ
ตอนนี้พระที่อยู่ด้วยกันตอนนี้มี4รูปแล้วก็มีเณรแล้วก็มีแม่ชี
หนู อืม หนูไม่เห็นกุฏิพระหนูไม่เห็นศาลาแบบเหมือนที่พักของผู้ปฏิบัติธรรมเลยค่ะอยู่ตรงไหนบ้างคะเนี่ย
เพราะว่าถ้าทางสายวัดป่าเราเป็นอันนี้ก็จะนิยมเป็นกุฏิหลังเล็กๆพอได้เป็นที่หลบฝนหลบแดดภาวนา
อ๋อกุฏิหลังเล็กๆอืม อืมอืม
ไม่เน้น หรูหราเน้นใช้งาน
อืม อ๋อแล้วส่วนตรงนี้ล่ะคะส่วนตรงนี้ที่เป็นสังกะสี
เป็นศาลาหลังแรกที่พอเป็นใช้ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตอนมาเริ่มสร้างใหม่ๆปีพ.ศ.
อ๋อ
2560 เดือนมกรา
อืมนี่ผนัง
แล้วก็เริ่มมีการหล่อพระประธานตัวนี้ขึ้นแล้วก็ศาลาหลังนี้เราก็มาสร้างขึ้นทีหลัง
อืม อืมผนังยังไม่มีเลยนะคะเนี่ยยังใช้จีวรพระบังอยู่เลยค่ะเมื่อคืนหนูก็นอนในนี้ค่ะหนู
จ้ะ
<laughs> นะคะก็ ถ้าเกิดเห็นว่าจะ มีทอดผ้าป่าเดือนกุมภา
เป็นวันที่ 20-21 กุมภาพันธ์
อืม
จะเป็นงานประจำปีแต่จริงๆแล้วจะปกติก็จะเป็นช่วงกลางเดือนมกรา
อืม
แต่ติดว่าช่วงนี้เป็น ช่วงวิกฤตโรคระบาดอยู่ก็เลยเลื่อน
อืม
ไปเป็นเดือนกุมภา
อ๋อเลื่อนมาเป็นเดือนกุมภาค่ะค่ะก็ในเดือนกุมภานี้เราจะมีจัดผ้าป่านะคะหล่อพระประธานแล้วก็ปูพื้นนะคะก็
ก็จะ ใช่
เชิญชวนนะคะญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยกันสร้างนะคะศาลาแห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะก็กระเบื้องค่ะแผ่นละ100 บาทสามารถร่วมบุญกันได้นะคะก็เดี๋ยวเฟิร์นจะ ใส่เบอร์โทรและหมายเลขบัญชีของ พระอังคารนะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดป่าโนนสวรรค์แห่งนี้ค่ะนะคะอนุโมทนาบุญสาธุบุญร่วมกันค่ะ
จะ สาธุสาธุ